อ้าวเป็นไรมาปวดเท้าอ้าวผมเคาะแล้วนะ นี่ไปทำคนละสองร้อยนะ วัดไหนก็ได้นะเจ้ากรรมนายเวรไป เอาสร้อยแบ่งๆ เออ อธิษฐานหลวงพ่อปานแล้วก็แบ่งๆพักพวกเราเนาะ เอาเดินดู เป็นไง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เออ เอามาขอพรพ่อลำรวยนะเป็นอะไรเรามา เป็นอะไร
ฉันปวดหลังปวดขาแล้วตะคริวกินจ้ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเดิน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 เลยรีบไปทำบุญกันทุกคนนะเอาเดินเลยเดินเลย
พ่อนั่งพื้นได้ไหม
เดินเลย
เดี๋ยวค่อยเอาลงก็ได้
แขนลุกเยอะกันยักไหน
เออเป็นไง ดียัง
ของชั่วเยอะแล้วจ้ะความขาฉันมันไม่ได้ปวดทุกวันนั่นจ้ะ
เออ
จ้ะ
ดีแล้วก็ดีแล้วนะเอามาขอพรนะเป็นอะไรมาก
ปวดขาปวดหลังปวดท้อง
ลุกขึ้นไปนิดนึง ไปทำบุญนะคนละสองร้อยวัดไหนก็ได้นะ ผมสื่อให้แล้ว รีบไปทำให้เจ้ากรรมในเวรเขาเอาสร้อยมาสร้อยมาสร้อยมา
ได้
ก่อนแป๊บนึง
มาด้วยกันมาด้วยกัน มาด้วยกัน มาด้วยกัน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบ
ไปขอพรนะขอพรพ่อร่ำรวยนะ มาเป็นอะไรมาลุกเป็นอะไรมา
กระดูก
กระดูกทับเส้น
ทับเส้นนะคะกระดูกเคลื่อนทับเส้น
ปวดขา
เอาอธิษฐานไป
เพราะซอยที่อาจารย์
อืม
อธิษฐาน
เอายืนยืนเดินไปข้างหน้าเลย
กระเดิบหน้าหน่อย
เราทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่ทำนะ โอเคเอา
นั่งตรงนี้ก่อนได้แล้ว
ทำแล้วนะ
ทำแล้ว ทำลืมทำแล้ว
ฮะ
แต่นั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหลบ
ได้สบายสบายนั่งไปเลยสบายสบาย
หลังนะคะอาจารย์ กระดูกมันคดนะคะ ตรงหลังนะคะ
เอาเดินดู
ลุกเองนะ
ลุกเองเลยไม่ต้องจับ
อยู่บ้านนี่ไหม อยู่บ้านลุกไม่ได้ อ่ะลุกเลย ค่อย ไปตั้งสติ ๆค่อยๆตั้ง
ต้องจับนะ
เดี๋ยวจะลื่น
กลัวจะลื่น
ยืนตรง
มายืนค่อยๆยืนไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ
ไม่ต้องจับ
เอาแล้วจะไปจับอะไรล่ะยืนตรงๆดิ
ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับน่ะน่ะ
เออ เก่งแล้ว
ปวดจะลื่น
อะไร
ก้าวทีละก้าวเออ ดี
เป็นป้าย
เอาใช้ได้แล้ว เอาไปทำบุญเนาะไปทำบุญวัดไหนก็ได้
เหมือนกันเหมือนกัน
ทำคนละสองร้อยหมดเลย
จ้ะจ้ะ
โชคดีเดินทางปลอดภัยรวยๆทุกคน
จ้า